วันนี้วันที่25กรกฎาคม2568เป็นวันที่86ที่ข้าพเจ้านายอนุวัติพง,งสิงห์คอถตะบายเสียงสวดสาตยาะสมแบบเระเด้มนต่างๆตรายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารียบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรตงตั้งมั่นมีสติระิใต้มีสมาธิจดจ่อในอุาาเบกาปเป็นชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องดิเทนรหังสมมาสัมุทโตปกาวพุทธตังปการวันตังอภิวาเทมี สาวะาโตภะควตาธโมธัมมังนามาซาเมสุปฏิปันโนภะควตโตสาวกสังโฆสังฆังนามาเมอระหังสัมมาสัมพุโตสุจิรังปะลินิปุโตกุเนหิตามโมธารามโนธานิปรามิหิจัสสิสติยาวาชีวังอรหังพุทธังธัมมังสังฆังสารนังขาโตปุเชมีรัตนัแตยังธัมมังจะรามิโสตินา สมันตาจักวาเวสุกขันชนตุเทวตาสัตตมังมมนิราชาศุนันตุสกมุกจันสเคกามีเจรูเปคิริขระตาเตจันตาริเขวิมาเนทีเประเทศจักามีตะรุวนาขะหเนเคหวัตุมหิเขเตพรมาจายังตุเทวาฉลทะระวิสเมยคันตาปนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวราวนะวจันังสาทะโวเมศุนันตัว ธรรมมสวนาการุอะยัมปะตันตาธรรมมสวนาการุอะยัมปะตันตาธรรมมสวนาการุอะยัมปะตันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังขัตถามิธรรมังสารนังขัตถามิสังฆังสารนังขัตถามิ ทุติยมพีพุทธังสรนังกัจจามิตุติยมปีธรรมังสารนังกัจจามิทุติยมีสัคังสารนังกัจจามิดิยมีพุทธังสารนังกัจจามิทัติยมีธรรมังสารนังกัจจามิทัยมพีสังังสารนังกัจจมินาทเมสารนังอัญยังพุตโเมสารนังวังเอเตนะสัจวัเชนะโสติมโอตุสัพตา นาติเมสารันังอันยังธรรมโมมีสาระนังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะสุตทิเมหตุสัปตานาติเมสารันังอันยังสังโฆมีสาระนังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะสุตทีเมหตุสัพตาพูตังนาเมรัตนาูตาสลีละจิตตังธรรมังนาเมรัตนาูตาวิสุทธิสารังสังขังนาเมรัตนาูตาสุสีไดติเอตังนาเมติรัตนังรัตนตาญวหังสมาสมุสริตาวัตุตั วิเศษสปูตังอัญโยยายยตะคุณะโยคาวะสัพปวาตังอ่าสุมมตยามิปีตาเทวายธาติทานเตเอตากังพินาตาติตาเรสสะมะสัมภเวนะโลเกจทาจีจัจเจเรนจปาตุโูตังคัมภีรยาวิสัยยังตะทุสสะตังวินโยหีปาติตตชะเนหิพะวิชันนารูปังโลกามหิเกหิจีกถานจุปราพนียังเกสันจีสุตุวิิตังคุณะตายกายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปีสุเมสุปัสตังมะนะสิสุถะปราปัสสะททานังปุญญาธิกรมณมะสมุตตมะปุญญปูมังตุคาปมุจมะมุขสารังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชนยังนิพานาสจิกิริยายุปนิสสยสัจยังสัมกิเกลิสมมาระ โสทนาสิทธิยาจาสาตุหิอัฏฐกุสเรหุปเสวนิยมปาเนหิจาปิสารนังคมณียเมวัตสมาหิตังติราตนังสารนังกตามหาราตินทิวังคณะเนสุนมาสมานาปูเชมาจารปิสสะปังสุปันนจิตาตทานุปาริจริยาสตารตาจากปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีปเวมูเตเชนะตัส จัสธาปิสุวติอนตเยเจทะธรรมะวินะยยามปีปะมานภูโตโลกัตตราปิสมมโยนิชตสุโพตังตัสโศปนิสยะจะยาจิตายายายังปีโอนตุวัตถเตเยปริจิตโตสุภัสทักาโรโยจักุมาโมหะปราปกาโทสาวังวะพุตูสุขโตวิมุตโต มาราสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสีเคมังชนะยังวินยังพุทธังวรันตังสิราสามามีโรกัสสนาคันจะวินะกัญจาตันเตชะสาเตชะยิสิติหนโตสะพันตนายาจะวินาสเมนตัวธรรมโมทะโชโยวิยะตาสาสตุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมังคังจินญาณิโกธรรมะทรัสะทารีสาตาโหสันติกโรสุจินโน ตามังวรันต,ต,ต่างเสรานมามีโมหะปะปะทาลังอุปัสตะทาหังตันเตชะสาเตชะยสิทิฮวนตุสัพพันตนายาจะวินาศเมนตัว สัพธรรมเสนาสุขตาโนโกยโลกัสปะปูปะกิเสชเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจัสวากาตธรรมโมวิธีตังกโรติสังคังว่ารันตังสีรสาณะมามีปุตานุพุตังสัมมสีริตธิถิ่งตันเตชะสาเตชิติมโตสัพันตนายาจวินาาเสมนโต นะโมอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมสิโนนะโมอุตตรมัรรมทธาสสาสวะขาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังัสปิวิสุธัสีริจิติโนนะโมโอมาตายรัตสสารัตนตยัสสาซาตุกังนะโมโอมากาติตัสสาตัสสาวุสุตยิสปีนะโมการาปภาเวนะวิคันชันตุอุปตะวานะโมการานุภาเวนะสวัสดิหุนติสัพพตา menurut Ibu, dan adalah ketua perjalanan bersama Tuhan Jadi ber Pon protocols pertama yaitu Pemimpin akan Ск sentiment mengatakan tentang pengucapkan P sc pada Ge reminded put itu Nah pi orangnya tidak terus dengan doa tersebut tetapi Ibu akan melakukannya だnjol and dan berpengucapkan yang rahmat untuk kejahatan itu anda membuat berartikel ภคาวาสเกโสวิหารติกะปิรวัตุสเมิงมหาเวนะมหาตาปิโกสังเคนาสิทธิงปัญจัเมตตาหิปิกุสเตหิสเพหิวารันตาอันเตหิตัสสหิจารโอกาทุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหงวนติภคควันตังทัศนายาปิกุสังขันจะยังยูนาไมยมปิเยนะภคาวาตันุปัสังเกเมยามาปัสสังกามิตตวะภคคาวาโตสันติเกปัจเจกะคาตาปัสเสยามิเต อาตโคตาเทวตาเสยยาธาปินามะภารวาปุเรโสสามัญจตังวาปาหังปาสาเรยาปาริตังวาปาหังสามินเจยะเอวะเมวาสุตาวาเซโสเทววสุอันตรายตา พระคัมภีตป่าห mm. รือตสาตุระหังโสอาตโกตตาเทวตาพระคัมภตังอภิวาเทวตาเอกะมันตังอัตังโสเอกะมันตังติตาโกเอตาเทวตาพระคัมภีตสันติเกอิมังคตังอภัสีปะอาสัมมาโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมานคตาคาตาตามหาอิมังธรรมะสัมมาญาติขีตาเยวะอปราชิตาสังคันเตอาตโกอปราเทวตาพระคัมภีตสันติเกอิมังคตังอภัสีตัทธภิกาโวสัมมาทังโสจิตตังอัตโนอุชุกะมังกะสังโส ระธิเนตานิกะเนตบาอินทระดิยาเนรคันติปฏิปตาติอัตโกวะปราเทวตาระกัโตสันติเกฑมังคตังวัสิธิเชตาบาขีหลังเชตาบาปนิคังอินทาีหลังของสจาะไม่มีชาเตจารันติสุทาวิมะลาจักขุมมาตาสุทันตาสุสุนาคาเต อัตโขอปาราเทวตาพระคัมภีร์โตสันติเกมังคตังอภบาสีเยเกจีพุทธังสารดังคาตาเตนาเตกมีสันติติอปายภูมิงปาหายามนุสังเทหังไศเทวากายานังปูเรปูเรสันตตเตอัตโคพระคัมภีร์ปิคูอามันเตสิเยปูเยนะพิกเวตาเสสโลกาธาโตสูเทวตาสันนิปฏิตาหุนติตัตาคตังทัศนายาภิขูสังกัญจะเยปิเตพิกเวอเฮสุอัติธรัตตานังอรังโตสมาสัมปุทาเตสัมปิปะครวานังเอตาปะรามาเย วะเทวตาสันิปติตาอหิสงเสยยาทาปิไมหังเอตารหิเยปิเตปิกเวทาริสันติติอนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปัคควันตานังเอตาปารามาเยวะเทวตาสันิปติตาทวิสันติติเผลยาทาปิไมหังเอตารหิอาจิกเยสามิปิกเวเทวกายานังนามามิกิตเยสามิปิกเวเทวกายานังนามามิเตสิสามิปิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทะซาตุกันมณสิกรธภทัปสิสามิติ เอวัมพันเตติโกเตปิกูภะกวาโตปัจจโสสมภะวาเอตาทัโวจ่าสิโรกะมนุกกาสามิยัตถะปุพพะัตติสิตายสิกาเิเรพพะรังปัสสิปะหิตตาสมะหิตา โุถุส si si ีหาราบารสีนาโลมะหังสาภิสัมปุโนอุทาตมะนาสาสุธาวิปปสันนัมนาวิลาพิญโยปัสเตยสวาวะเนกปิตละวัตเวตตโตมันตยิสตาสาวเกสารณีระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาธากิโบเตจัปอาปะปมะกรุงสุตตะวัปุธสาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอะ มนุสสานะทัศนังอเปเกตตมตาตาคงสหัสังอัตตาสาตริงสตังเอกตทหัสานังอมนุสา์นะมัตตสมอเปเกตานันตาตาคงสีสาวุภะปะปะอหงค์ตัญจะสปังอภิญญาญาปวกิตตวานาจาคมาต้าโตอมันตยีสัตตาสาวกเกสารณียรเตเทะกายะอภิกันตเตวิชานาถากิวโว เยโบหังกิตายสามิกิระหิอนุปปัสโสสัตตาสวาญยาคุมากปิลวัตวะอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตเยสาสิโนมุตัมนาอภิกามุงปิกูนังสิมิติงุลังชาสัฮาสัยมะวัตาเยราณานัตวันโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตเยสัสินโนมุตัมนาอภิกามุงปิกูนังสิมิติงวนังสาตาคิราติสัฮาสัยยาคานัตตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตเยสาสิโนมุตัมนาอภิกามุงปิกูนังสิมิติงวลังอิเจเตโซ สัทธะสหัสัยยคลานาตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนามันโตยศาสินโนมทธรรมนาอภิกรรมุงปิกูนังศิมิติงวลังเวสามิตาปัญจสตายยคลานาตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยศาสินโนมทธรรมนาอภิกรรมุงปิกูนังศิมิติงวลังกุมพิโรราชคหงฮิโกเวปุลัสสานิเวสนังพินโยนังสัตตะสหัสังยคายนางปุอิรูปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะขาสิมิติงวลังปุริมาจิสังทิทัง ราชาทัตระโถปัสสติการทัพพนังอธิปติมหาราชเจสสิโสปุตตาปีตสสมมหโบยินทนามาหัปลาอิที่มันโตชุติมันโตนามันโตยศสิโนมัตมนาพิกรมุงปิกุลังสิมิติงวังท่าขีนอันจ่าีิสังราชาวิรุธหะตับปัสสติกุมพันตนังอธิปติมหาราชเจสสิโสปุตตาปีตสสมมหโบยินทนามาหัพลาอิที่มันโตชุติมันโตวนามันโตยาสิโน โมทัปมาณาอภิกรรมมงคภิกขุนังสิมิติงวลังปัจฉิมนจ่าสิสังราชาวีรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะมหาโบอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทัปมาณาอภิกรรมมงคภิกขุนังสิมิติงวลังอุตารังจ่าสิสังราชากุเวโลตปัสสติยากานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะมหาโบอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามนโตยสาสสิโนโมทัปมาณาอภิกรรมมงคภิกขุนังสิมิติงวลังปุริมาติสังถารโตทัก ิรุธโกปัชฉีเมนาวิรุปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตังจัตุโรทิสาทันทันลมานาตังสุวานีกะปิดละวัตเวเตสังมายาบินโนทาสาอากูวัจนิสกาสธามายากุเวนติเวนตูวิปูจะวิปูโตสหจันทะนงการเสียโทจากินนมันตนิมันตุจาปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูตจะมาตริจิตาเสโนจิกันตปูนโมราชาชนโสะโพ อาคูปัญจสีโคเจวาติมพระุสริวัชสาเอเตจันเยจาราชานคันทัปปนาสหราชพีโมทมนาพิกัมุงปิกูนังสิมิติงวังปีกูนังสิมิติงวังอัฐากูนาปสานาคาเบสาราสหะตัจกากำปราชัตตะรอาคูปายาคาสหายญาติพียามุนาตถารธะจะอากูนาคายาสานโนเอราวันโนมหานาโกโซปะคาสมิติงวัง เยนาคราเชสหัสารันติทิพาธิชาปักขิวิสุตจักรโกเวหายตาเตวานามจัปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภิยันตานาคราชานมาสีสุปนาโตเขมะมะกาสีปุตโตสัญหาหิวาจาหิอุปวหันตาปะหะวายันตานาคาสุปันาสารณามังสูปุตังชิตาวชีระหะเทนะสัมุทังอสุราสิตาวาตโรวาสวาเสตเตอิติมันโตยสาสิโนกาละกัญชามหาภิสมะอะ โสราณาวะเวชสาเปปจิติสุปฏิจปาหารโทนมุจิสหะสะตันจะกภาริปุตตานังสัพเพเวโรนะมามกาสันนิหิตตาบาริงเสนังราหูพัทธมุปาคกรสัมมาโยธานานิปัตันเตปิกูนังสินิจมลังอาปจะเทวาปัตวีจาเตโชวายโยจตากบงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอากุเทวาเยสาสิโนตเสตเตัสตากายัสเปนะนาตวันิโน ยู่ที่มันโตชุติมันโตวันนามันโตยศสินโนมุทัมนาพิกามุงปิกูนางสิมิติมวลังเวนโทจะเทบาสหเรจะอาสมาจะตุเวยจมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทามคูปราคิตาสุเรยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปราคิตา นาคตานีปุระกิตตวะอาคูมันทะวะรากาวะสุนังวาเสโตเสโตโสปะคาสุม like <Yeah, S 2> ุติงโดทัสเสติทัสะกายาสเปนะนาตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันดามันโตยัสสิโนโมทามานาภิกกามุงปิกูนังสิมิติงวลังอะลาคูสานาปูเทวาชาระมาคิสิกาเรวะอาริทกาจารุชาจารุมภาปุภานิภาสิโนวารุณาสหะธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิระอาคูอาคูวาสวะณิสิโนทะเสติทะสะกายาสเปนะนาตตะวันิโต อิติมันโตชุติมันโตอนาะมันโตยศสิโนโมทามนานะอาภิกรมมุงปีกูนังสิมิติงวนะัง สมานามหาสมานามานุสามานุส pues ุต mm ัมาทิตาปตตุสิกาอากูอากูปโนปตตุสิกาอารากูหาระโยเทวะเยจะโรหิจะวาสิโนปารมามหาปารมาอากูเทวายาสัสิโนทเสตททสตากายาสเพนานัตตวันิเนโออิติมโตชุติมัโตวันนามโตยาสาสิโนมุตตามนาปิกามุปิคุนังสิมิติกลังสุกากรุมหารุณาอากูเวนะสาสหะโอทาตะกายาปามุคาอากูเทวาวิจักขนาสตามาตาหังรักขชามิสกายายาสัสิโน ฐานะย mm ังอาคาปชุนโนโทติสาอภิวาสติทศเสตตัสธากายาสเพเนานัตตะวันนิโตอิทิมนโตชุติมนโตวนามโตสาสิโนมธรรมนาพิการมงผิกูนังสิมิติงวันังเขมิยาดุสิตายามาถัตกาจายศสิโนสัมพิตการามาเสตธาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูตาคูปารมิมิตาทศเสตตัสธากายาสเพเนานาตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมนโตวนามโตสาสิโนมธรรมนาพิการมงผีกูนังสิมิติงวันัง ทัดเสตเถวานิกายสเปนะนาตบานิโนนามันบเยนะอาคันจุงเยจันเยจาติสาสหะปาวุชชชาติมังคีลังโอทิตนะนัมาสวังทักเคนโมทะตะรังนาคังจันตังวะอาสิตาสิตังสุปรมมาปรมาโตจาปุตตาอิติมาโตสหะสันนังกุมาโรติโสจ่าโสปาคาสิมิติมวนสัพพมาโรกานังสัพพมาปิตติตติ ขุปปัโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสิโสทเสตะอิสระอาคูปจักกะวะสวัติโนเตสนจะมัญญะโตอาคาหะริโตปาริวาริโตเตจะสะเพอภิการเตสินเตเทเวสะพรมเกมาระเสตอภิการมีปัญจกันปัสสะกันหาสะมันยังเอตากันทาธาพันธาาราเคนาพันธะมัตถุวสมัญตาปาริวาเรถทามาว มุตจิตตะโวจิณังอิติตะถามหาเสโนโกันหาเสนังอเปสเยปานินาตะระมหะชะสารังกัตวานะเพระวังยะถาปะบุสโกเมต ทัศนยันโตสาวิชุกโกตถาสุปัจจุทาปฏิสังกุโตอาศัยมัยันวเสตัญจัสพังอภิญญายบวกิตรวานนจักขุมาโตมันติยิสตาสาวะเคสารเนรเตมาเรเสนาพิกันตาเตวิชานาถาติภวโวเตจัตตาปมากรุงสุดตวาพุตสาสาสนังวีรตราเคหีปากามุงเนสังโรมปีอินชยงสเพวชิตาสังคามาพยาติตายสัสโนโมทันติสหโูเตหี สาวกาเตชะนสุตาติเสเวนาจัพะนังปันธิตานันจเสเวนาปูชาปะจะปูชาชาติยานังเอตัมังกรมุตมังปัติรูปะเทสะวาโสจะปุเพจัปตาปุญญตาอัตตาสัมมาปณิทิจะเอตัมังกรมุตมังภาหูสัสนจะปิปัญจะวิณโยชาสุิโตะหาสภาษิตาจะยาวาตาเอตัมังกรมุตมัง มาตาปิโตุปฏทานังปุตตะธารสสังโฆอานุราจกรรมันตาเอตมังกรรมตมังทานันจะาธรรมะจาริยาจจยาตาการันจ่าสังโฆอนัชานิกรรมานิเอตมังการมตมังอารติเวรติปปามัจปานาจารสัญโมอปปมาโตจารมิสุเอตมังการมตมังคารวจานิวาตวจาสังกุติจารตันติตาการีนันธรรมะสวดังเอตมังการมตมัง กันตีจัสมวจัสตาสัมมนาการจัทสันนังการเรณธรรมะสักชาเอิตมังการมุตมังตาโปจะพรหมะจะริยันจะอริยสัจนาทัสนังนิพานะสัชิกิริยาจะเอิตมังการมุตมัง พุทธสาวโรตัตตาเมหิจิตตัญญสานะกัมปติอโสกังวะชิชังเคมังเอตัมังกรมุตมังเอตานิสานิกัตตวานาสัพพัทมะปาราชิตาสัพพัทสวดถิงคัจฉันติตันเตสังมังกรมุตมันเต ยังกินจีปิตังอิทะปวาหุรังวาสเคสุวายังรัตานังมณีตังนโมสะมังอธทิตตทาคเตนะอิทัมปีพุเตรัตานังมณีตังเอเตนะสจเจนะสวัติโหอนตัวขายังวะราคังอาปมาตังปานิตังยัตัชคาสัคยมุนีสัมหิโตนาเตนะธรรมีสมาธิิกินจีอิทัมปีธรรมีรัตานังมณีตังเอเตนะสจเจนะสวัติโหอนตัว ยำปุตาเสโทปาริวันะเยสุจิงสมาทิมานันตริกันยมาโอสมาทินาเตนะสาโมนาวิชิตีอิทํมปีทัมเมรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโมตัวเยปุคราอัตตะสัตตังสัปัสสาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทกิเนยัสุขัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหาภราณีธรรมปีสังเคระตังมณีตังเอเตนัสเจนะสวัติหอนตัวเยสุปยุตตามนาสาทัสเฮนะนิกามิโนโขตมะสาสนามเฮเตปฏิปตะอะมะตังบิไคหะสัทธามุธานิผูติิงพินชมานาติธรรมปีสังเคระตนังมณีตังเอเตนัสเจนะสวัติหอนต ขีนังปุรานางนาวังนาทีสัมพะวังวิรัติจติตายติเกภวสมิงเตขีนะพีชาอาวิรุญิชนทานี่ปันติธทระเอทยามพดีปัวยิธรรมปีสัมเสังเคราตนางมณีตังเอเตนะสเจนะสววติโนตัวอัตาเวชิตังเซโยยาจายังอิตาราปชาอัตาทันตาสาโปสสานิจังทุกขะ สัญญาจตตาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนามารุสหะปรมุมนาชิตังอปาชิตังกายราจะทาโรภสสาชันตุโน ตาสิตามิทังเตนะภะควาชานตาปัสตาอารหะตาสัมมาสัมปเทนาเอธะตุเมมามนุสสเวนามารามมะปะรายมาเยติการายมาปัตากะสัมปเทนานะมาตากะหหตุมานายะคะใหนะมาอาการะปะวิตาเกนามะทิฏฐิจานณคันติยามะพระปรุตปะตายมะสัมโนนคครโยทาตุเมเิอัตนาวะชาเนยธาอิเมธามาอุสระอิเมธรมาสาวะ อิเมธามาวินโยคารหิตาอิเมธามาสมัตตาสมาตินาหิตายาสุขายาสังนวาสันติอัฏฐตุเมหิปะชังยญาถายาถาตุเมหิอัตนาวะชาเนยญาถาอิเมธามากุสลยอิเมธามาสาวะใิเมธามาวินโยปัสสะทายเมธามาสมัตตาสมาตินาหิตายาสุขายาสังนวาสันติอัฏฐตุเมหิอุปสัมปชะวิหารยถาติ อุปน sure ิยติชีวิตตมะมุงชาโูปนิตัสสันสันติตานาเอตังพยัยมมารเนเปกมานปุญญานิการิราตสุขาวานิออปนิยติชีวิตตมะปมายังชาโูปนิตัสสันสันติตานาเอตังพยัยมมารเนเปกมานสากามิสังปะชะหสันติเปโขโยธากายนาสังยมวาจายะอุทาเจตสาเตตังเตตตาสะเปสตาสะ สุขายะโหนเยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธรรมะจารงิงธัมโมสุจินโนสุขะมวาวาเตเอสานิสังโสธัมเมสุสุจินเนณทุกขจรกัจจานติธรรมะจารสาเพสังขาระอานิจจติยะาปัญญาปสัสสติอัถนิปินติตุตเกเอสาวะโคขขวิโสติยาสัพเพสังขาระอานิต,าตัตเต ยถาปัญญายาปัสสติอาถานิปินตติทุเคสัมมาโควิสุทธิยาเสเพธมาสเพธมาอนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอาถานิปินตติทุเคสัมมาโควิสุทธิอาอาปัญญากทานะเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตาธัญญาเมธาวิตังนันหียาปัญกังอาหุพาหูเวสารนังยันติภพภะตานิวันานิจจา อารามารุขเจตยานิมนุสสาภาวัติจิตาเนตังโคสารนังเขมังเนตังสารนามุตตามังเนตังสารนามะขันปัสสะทุกขะปะมุจติโยจาปุถันจาธรรมจ่าสังขันจาสารนังกโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสัมุปาทังทุกขะสัจจะอตทิกกมังอริยัญจะอักขังขีกังทุกุปัสสะมะคามินังเอตังโคสารนัง เอมังเอตังสารณะมูตัมังเอตังสารณะมาคัมภัสพะปะตุขะปมจตีอ่าตีตังนาวาขานนะขะเมวยาน้าปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรมุ่งไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่มมมมงหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะธาตีตัณปะหีนันตั้งอัปปัตตันจ่อานาคตัง,ตงสิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุปัตนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังฮิรังอสังกป,ปังตังวิทยาปิท,า,ทามะรุป,ปรโยเยก็บุคคลใดเห็นแจง้งตามปัจจุบันแม่นอนเงันไม่ก่อนแกนในธรรมนานันได้บุคคลนั้นเพิ่งจะเริ่มทงนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปลุกปวงเทอ อัจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามารณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะร่วงรู้ความตายในวันพรุง่งนาอิโนโสังคารันเตนามหาเซนนามาจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัตุยาผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารติมาตาปิงอาโหรัตะ มะตันติตังตังเวพาเทกระราตัวติสันตัวอจิกเตมุนเตพระโมนีผู้สงบทำเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียวการทั้งกลางมาและกลางคืนน,นั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญเกิดประการชนินแลชาาธรโมมหิชรังนาตีตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมผลความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรโมมหิพยาธยาิงนาตีตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรโมมหิว่ารานานาตีต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะรับเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพากจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสโกมหิกรรมะทายาโทกรรมโยนีกรรมปันตุกรรมปติสารนัวเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยันกัมังก,งกริสามีกัญญาณังวาปาปกังวาตัสะทายาโทปเว,าวสามีเราทากรรมอันใดไว้จะเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเยวังอามีหหิอภิออออนทังปัจเจเวกิตาพังเราตั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน ทุกขปัตตาจันิทุกขพยาปัตตาจันิพยาโสกปัตตาจันิโสการหุนตุสเพีปิปานิโนเอตาวตาจารามิหิสัมภะตังปุญญาสัมปัังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติเสติยาทานังททธันตุสัทธายะสีลังละคันตุสัพพานาวนาภิรตาหุนเตขจันตุเทวตาคตาสเพเพทุทาปราปัตาปเจกานจายังพระังอรหันตานันจเตเชนารักขันปันตมิโสภะโส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปโคะเรโพธิทะเรตหิงตหิงตาธรรมธานีนพภะวันตูปูชิตาสวดทิงการุณเตถวิหารมันเตเรเทลาจมัชานวกาจะภิกขวสารามิกาธานปฏิอุปัสกาคามาจะเทสนิขมาจะเยสาราสัปานะภูตาสุขิตาภะวันตุเต ชะราภูชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทะชาตาอัตถวปปาติกาวิญญาในการธรรมะวรังปฏิจเตสพเพปิทุกสการนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมสัต ธรรมัตถราจาบุคราสังโฆโหตุสัมมาโควะอัธยะจะอิตายะจาอัมเิรักขตุสัทธมโมสพเพปิธรรมจาริโนวุติสัมมาปุเนยามะธรรมีอริยปะเวทิเตปุญญสิธานีกันกาตาสะยานัญญานิกตานิเมเตสันจะภาคิโนโหนตุสตานันตาปมาเนกา เยปิยาคุณาวันตาจะาไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐานเมจายะติตาวาอันเยมัจตตเวริโนสัทธากุฏันติโลกัสิงเตรุมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโวการาสังสารันตาวะเวยาติ ยาตังเยปฏิธานามีอะนุมโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปชานันติเทวาเตสังเตสยงมิยาจินานาบุญญานางอนุมโมทันตุเหตุนาสัพเพสตาสตาหุติอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจ่ัปปนลตุเตสาส,าส,าสาชิตทัตังสุภาขอหาสต่งหลายทั้งปวงไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในแบบนี้และแห่งบุญทั้งอื่นหลายที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้ว คือชนเหล่าได้ที่เป็นที่รักผู้มีพระคุณมีบิดาและมารดาของข้าพเจ้าตนต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งอื่นลานที่เป็นกลางและมีเว้นตั้งกันอยู่ในโลกเกิดในบูมซามเกิดในกัมพูชีมีการหน้าและขั้งหนึ่งและรั้งสีต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าไดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดขอสัตว์เหล่าไดย่อมพระเจ้บการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทศยบธหรแก้งแก่สัตว์ตอนนั้นเพราะเห้้ลแว ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแลจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความมั่งอันดีของสัตว์ตอนนั้นจงสาเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอิสานะอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงของการบูชาพระนาตายด้วยการสาธยายบทสวดบนพระสุรพระปริศและพระคาถาเ่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจรเดินทั้งทางถูกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการวดสาธาเยมลและปฐมานี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอานวยคุยพรข้าพเจ้าและครอบครัวรวมถึงวัตถุมงคลพระจิ่งพัยรีพิณาโดยมูลนิธิสมเด็จพระานสังวรสมเด็จพระสังฆราชบัตรบวรนิเวศประหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งอื่นหลายที่สามสิ่งได้สร้างทั้งที่ผ่านมาและจะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประิษและคำมงคลต่างๆในพระคาถาขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประการได้เถิด